จักรวาลมีรูปร่างแบบไหน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ericaek Journal อีกครั้งครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบในคำถามที่น่าสนใจนี้กันครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม อย่าลืมสนับสนุนช่องของเราด้วยการใช้ Super Thanks และเข้าร่วมติดตามเป็นสมาชิกของช่องสำหรับการสนับสนุนของคุณผู้ชม ช่วยให้เราสร้างวิดีโอที่ดียิ่งขึ้นนะครับ รูปร่างของจักรวาลเป็นคำถามพื้นฐานในจักรวาลวิทยา มีทฤษฎีหลัก สาม ข้อ จักรวาลนั้นอาจจะแบน เปิด หรือปิด และรูปร่างเหล่านี้หมายถึงอะไร จักรวาลแบนหมายความว่าหากเราเดินทางเป็นเส้นตรง เราจะไปได้เรื่อยๆ โดยไม่โค้งกลับมาที่เดิม นี่สอดคล้องกับทฤษฎีการขยายตัวแบบไม่สิ้นสุด และเรขาคณิตของจักรวาลที่สังเกตได้ จักรวาลแบบเปิด มีรูปร่างเหมือนอานม้า ในแบบนี้เส้นขนานจะเบี่ยงออกจากกัน และจักรวาลจะขยายตัวตลอดไปในอัตราที่เพิ่มขึ้น รูปร่างนี้หมายถึงจักรวาลที่จะขยายตัวแบบไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลแบบปิด เหมือนพื้นผิวของลูกบอล หากเราเดินทางเป็นเส้นตรง เราจะกลับมาที่จุดเริ่มต้น รูปร่างนี้บ่งบอกถึงจักรวาลที่อาจจะหยุดขยายตัว และและเริ่มหดตัวในที่สุด การสังเกตการในปัจจุบันรวมถึงข้อมูลการแผ่รังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล ชี้ให้เห็นว่าจักรวาลเป็นแบบแบน แต่ควรทราบว่าจักรวาลนั้นอาจใกล้เคียงกับการเป็นแบบแบน แต่ยังคงมีความเป็นแบบโค้งเล็กน้อย ในท้ายที่สุดนี้ แล้วจักรวาลมีรูปร่างเป็นแบบไหน ข้อมูลปัจจุบันชี้ไปที่ว่าจักรวาลนั้นมีรูปร่างแบบแบน แต่รูปร่างที่แท้จริงก็อาจจะซับซ้อนกว่านี้ รูปร่างของจักรวาลยังคงเป็นหนึ่งในความลึกลับที่น่าสนใจที่สุดในจักรวาล คุณผู้ชมคิดว่าจักรวาลนั้นจะมีรูปร่างเป็นยังไงครับ เป็นรูปร่างแบบแบน แบบเปิด หรือแบบปิดครับ บอกความเห็นของคุณผู้ชมในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ และหากคุณผู้ชมชอบเนื้อหาของคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และเราจะค้นหาความมหัศจรรย์ของจักรวาลต่อไปในตอนหน้านะครับ บ๊ายบาย